ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม grid tie อินเวอร์เตอร์ตัวสีเงินรุ่น 1,000 วัตต์ เป็นของลูกค้าเก่าจากกทม ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าโดนฟ้าลง มีอาการเปิดไม่ติดนะครับ เบื้องต้นผมได้ทำการตรวจเช็ค ขั้ว DC input บวกลบช็อตถึงกัน นะครับ ก็แสดงว่าทางฝั่ง DC ช็อต น่าจะมี MOSFET ในวงจร converter ช็อตนะฮะ ฟ้าลงนะลูกค้าแจ้งว่า ก็ เดี๋ยวแกะตัวเครื่องตรวจเช็คดูนะครับ MOSFET ช็อตกี่ตัว ครับก็จากการรื้อตัวบอร์ดออกมาตรวจเช็ค พบว่ามี MOSFET ทาง ฝั่ง converter นะครับช็อตอยู่ 1 ตัว แต่สาเหตุที่ MOSFET ช็อต เครื่องเปิดไม่ติดคาดว่า ไม่น่าจะเกี่ยวกับฟ้าลงนะครับ คือ มันมีปัญหาอยู่ที่วงจร PWM ตรง บริเวณนี้นะครับ ที่ผมเคยแนะนำ ไปในหลายๆคลิปนะฮะว่าถ้า กรณีของ grid tie รุ่นสีเงินสีทองเนี่ยถ้า MOSFET converter ช็อตให้เราเช็คตรงจุดนี้ด้วย เพราะว่าจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่มีปัญหาค่อนข้างบ่อยนะฮะนี่เห็นไหมครับว่ามันเป็นขี้เกลือ เนื่องจากมันอยู่บริเวณพัดลม นะครับแล้วก็ตัวต้านทานตัวเนี้ย ค่า 100K 100K นะ มัน ชอบเสียนะครับคือมันชอบเสียชอบมีปัญหา ทำให้สัญญาณสามเหลี่ยม ที่ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไม่ออกนะ ก็ ทำให้ เมื่อเราเปิดเครื่อง run เนี่ย IC ไม่ใช่ IC ขออภัย MOSFET converter จะช็อตในทันทีนะครับ หรือว่าถ้าตัวต้านทานตัวนี้มันยืดค่า มันยืดค่าก็ มันก็จะทำให้ MOSFET เนี่ย นะครับทำงานแล้วเกิดความร้อน ผิดปกติเนื่องจากความถี่มันผิดเพี้ยนนะฮะ ในกรณีของตัวนี้ผมลองวัดสัญญาณที่ ตามจุดต่างๆบริเวณนี้นะครับสัญญาณมันไม่ออกนะอันนี้ผมไล่ตะกั่วไปแล้วนะครับไล่ตะกั่วก็ยังไม่ออกแสดงว่า ตัวต้านทานมันขาดนะเวลาเราวัดสัญญาณเนี่ยเราจะวัดจุดนี้นะครับ มันจะมีสัญญาณสามเหลี่ยม ความถี่ราวๆ70กิโลเฮิรตซ์เนี่ยตรงนี้นะ นี่นะครับ สัญญาณมันก็ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ด้วย นะเนื่องจากมันมีปัญหาอยู่นะครับแล้วก็มาวัดตรงกลางนี้นะฮะระหว่างไดโอด2ตัวนี้นะครับมันต้องมีสัญญาณเหมือนกันนะอันนี้ไม่มีเห็นไหมครับ แล้วก็วัดตรงนี้ก็ต้องมีสัญญาณสามเหลี่ยมเหมือนกัน นี่นะครับมันไม่ออกนะฮะสัญญาณสามเหลี่ยมไม่ออกนะครับแล้วก็มาวัดที่ตัวต้านทานตัวเนี้ยที่มันมีปัญหาเนี่ยนะครับ ก็ สัญญาณก็ไม่ออกเหมือนกันเห็นไหมครับ แล้วก็วัดที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะฮะ ที่ขาหนึ่งนะครับ สัญญาณก็ไม่ออกนะครับซึ่งปกติที่ผมวัด ตามจุดเนี้ยมันจะต้องมีสัญญาณสามเหลี่ยมแล้วก็มาวัดที่ขานี้นะครับ เห็นไหมฮะ สัญญาณก็ไม่ออกเห็นไหมครับแล้วจะมีออกอยู่จุดเดียวคือที่ไดโอดตัวนี้นะครับ ซึ่ง อาการเนี้ย ตัวต้านทานตัวนี้ มีปัญหานะครับตัวต้านทานขาดนะต้องเปลี่ยนตัวใหม่ตัวต้านทานค่า 100K นะเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนตัวต้านทาน เปลี่ยน MOSFET นะครับแล้วเดี๋ยวมาวัดสัญญาณให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็จากการเปลี่ยนตัวต้านทานตัวที่มีปัญหาเสร็จเรียบร้อยนะฮะตัวต้านทานที่ผมมีอยู่อาจจะใหญ่กว่าของเดิมนะครับแต่สามารถ ใส่เข้าไปได้นะฮะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะวัดสัญญาณให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ วัดตรงกลางนะตรงนี้มีสัญญาณนะครับในตอนแรกที่ตัวต้านทานมันขาดนะ ตรงกลางเนี่ยจะไม่มีสัญญาณนะฮะตอนนี้เปลี่ยนตัวต้านทานแล้วนี่นะครับ ก็จะต้องมีสัญญาณสามเหลี่ยมแบบนี้นะฮะ แล้วก็ วัด ตรงนี้นะครับตรง3จุดเนี้ย มันคือจุดเดียวกันนะ3จุดเนี้ยนะครับ ตรงขาทรานซิสเตอร์ตรงตัวต้านทานหรือว่าตรงไดโอดตรงนี้มันเป็นจุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราวัดมันก็ต้องมีสัญญาณสามเหลี่ยมเหมือนกันนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงขาทรานซิสเตอร์ทางฝั่งนี้นะฮะก็จะต้องมีสัญญาณ สามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับประมาณนี้ถ้าวัดแล้วจุดไหนไม่มีสัญญาณนะ ก็ ลองเช็ค ดูนะฮะก็จะมีที่มีปัญหาเท่าที่เจอก็จะมีไดโอด มี R มีทรานซิสเตอร์นี่แหละฮะลองเช็คดูให้ดีถ้าวัดแล้วมันไม่มีสัญญาณนะครับ ถ้าตรงนี้ไม่มีสัญญาณ เปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่แล้วเปิดเครื่อง run มันก็จะช็อตในทันทีนะฮะ MOSFET ทาง converter นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยน MOSFET เสร็จเรียบร้อยแล้วนะMOSFET ตัวใหม่เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนตัวต้านทานที่มีปัญหาแล้ว ก็เดี๋ยวมาทดสอบ run เบื้องต้น จ่ายไฟ AC เข้ามาเครื่องมันเปิดค้างอยู่นะสวิตช์มันค้างอยู่ตัวเครื่องก็ เริ่มรันนะครับ แต่ว่า วัตต์มันออกนิดเดียว เดี๋ยวนะผมเช็คดูก่อนว่ามัน โอ้โห มอสเฟตร้อนจีเลย แบบนี้ ไม่จบฮะซ่อมไม่จบ นะครับ มอสเฟต ในตัวไอตัวที่ช็อตเนี่ย ร้อนจีเลย เพราะว่า คาดว่าหม้อแปลงน่าจะช็อตรอบ นะ เพราะว่ามอสเฟตคู่นี้ร้อนจีเลยนะครับ หรือยังไงผมลองเช็คดูอีกทีนะแต่ว่าเนี่ย ดูเหมือนหม้อแปลงมันน่าจะช็อตรอบหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ มอสเฟตร้อนจีเลย ก็เดี๋ยวผมลองทำการเช็คดูอีกทีนึงนะครับ มันรันเครื่องสามารถรันได้แต่ว่าวัตต์ออกนิดเดียว มอสเฟตร้อนนะครับ ครับผมลองวัดค่าความเหนี่ยวนำของตัวหม้อแปลงแล้วปรากฏว่าหม้อแปลงช็อตรอบจริงๆนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะวัดตั้งแต่ลูกนี้ให้ดูนะครับเทียบกันนะ อันนี้นะฮะวัด เนี่ยครับ427ไมโครเฮนรี่นะฮะ วัดขาถัดมา เนี่ยครับ428วัดลูกถัดมานะครับวัดทุกลูกเลย480นะฮะ482ลูกถัดมานะ ลูกนี้นะครับที่มอสเฟตตัวนี้นะที่เปลี่ยนใหม่ที่มอสเฟตมันช็อตนะฮะ ดูค่าความเหนี่ยวนำนะฮะ เหลือแค่ 1.23 ไมโครเฮนรี่นะครับ วัดอีกขาหนึ่งนะ นะฮะ 1.23 ไมโครเฮนรี่เช่นกัน ลูกนี้นะครับที่มันช็อตนะส่วนลูกถัดมาเนี่ยไม่ช็อตก็จะอยู่ประมาณ400 กว่า ประมาณนี้นะครับ ลูกที่ไม่ช็อตเนี่ยจะอยู่ประมาณ400 ตรงนี้วัดได้500คือมันอยู่ในวงจรนะบางทีค่ามันก็ มีผิดพลาดไปบ้างนะครับ แต่ว่าลูกเนี้ยช็อตแน่นอนค่าความเหนี่ยวนำต่ำมากนะฮะ1ไมโครเฮนรี่เนี่ยคือ มันช็อต นะครับ ค่าความเหนี่ยวนำต่ำขนาดนี้นะฮะ ก็ จบเลยแบบนี้นะครับหม้อแปลงช็อต หม้อแปลงไม่มีขายนะ มัน คือ มันจะต้องพันใหม่แต่ทีเนี้ยพันใหม่เนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิมผม เคยพันไปแล้วมันก็ เคยพันให้เพื่อนสมาชิกไปนะ มันใช้งานได้แต่ว่ามันเอาไปใช้มันก็มีปัญหาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นลำบากเลยแบบนี้ เดี๋ยวคุยกับลูกค้าก่อนนะไม่รู้ลูกค้าจะ เอายังไง นะครับเพราะว่า ถ้าจะให้พันหม้อแปลงใหม่คงจะเป็นเรื่องยาก ถ้าจะให้ซ่อมต่อมันไปไม่ได้เพราะหม้อแปลงมันช็อตนะฮะ คือถ้ามันมีบอร์ดอะไหล่จะง่ายนะฮะ มีบอร์ด ที่ มันซ่อมไม่ได้เรามาแกะเอาหม้อแปลงมัน ก็เปลี่ยนหม้อแปลงเลยมันก็จะจบกว่านะครับ การรื้อหม้อแปลงออกมาพันเป็นเรื่องยาก เคยลองพันแล้วมันไม่จบนะไอ้ที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องยากเพราะว่าพันไปแล้วมันไม่จบมันเอาไปใช้งานมันก็มีปัญหาอีก ก็ ตัวนี้นะครับ ปัญหา อาการเปิดไม่ติดก็ MOSFET ช็อตนะฮะ MOSFET ช็อตเพราะว่าชุด PWM มันมีปัญหานะครับแต่ที่หม้อแปลงไหม้เพราะว่า MOSFET มันช็อต ลูกค้า ไม่ได้สับเบรกเกอร์ DC ลงเพราะนั้นมันจะมีกระแสจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยวิ่งไหลผ่านตัว MOSFET ไปไหลผ่านขดลวดของตัวหม้อแปลงนะ ไหลผ่านขดลวดของตัวหม้อแปลงทำให้หม้อแปลงคือมันก็จะมีการช็อต แช่อยู่แบบนั้นลูกค้าบอกว่า กระแสลองวัดกระแส ของ วัดกระแสที่สาย ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ กระแสไหล30แอมป์นะแสดงว่าลูกค้าก็ ใช้ น่าจะใช้แผง ไม่ต่ำกว่า3แผงเนาะถึงมีกระแส ไหลถึง30แอมป์ก็หมายความว่า มันมีการช็อต แช่อยู่ที่ตัวหม้อแปลงเนี่ย30 แอมป์หม้อแปลงก็แน่นอนฮะน่าจะไหม้ นะครับที่กระแส ไหลเนี่ยไหลผ่านขดลวด30 แอมป์มันไหม้แน่นอนเพราะว่ามันจะร้อน ร้อนมากแล้วลูกค้าบอกว่าได้กลิ่นไหม้ด้วย ทีนี้การใช้งานพวกนี้นะ คือเราอย่าใช้ทิ้งทิ้งขว้างๆนะฮะ เวลาใช้งานก็ต้องสังเกตมันทุกวันว่ามันทำงานหรือเปล่า นะครับ มันมาตรวจเช็คว่ามันทำงานมันยังทำงานปกตินะมันยังติดปกตินะครับ คือถ้าเราไม่สังเกตมันก็จะเป็นลักษณะเนี้ยคือเวลามันเสียเนี่ยเราไม่รู้พอไม่รู้ปั๊บ เราก็ไม่เวลามันมีปัญหามันก็ช็อตอย่างช็อตเนี่ยมันช็อตคาอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะปิดเบรกเกอร์ได้ทันทำให้มันเกิดการเสียหายบานปลาย นะฮะเสียหายลาม นะครับ ซึ่งปกติแล้วมันควรที่จะต้องแค่เปลี่ยน MOSFET กับซ่อม PWM ก็ใช้ได้แต่ทีเนี้ย มันลามมาจนถึงหม้อแปลงแล้ว มาเป็น ปัญหาใหญ่นะครับที่ซ่อมไม่ได้มีอยู่2อย่างอย่างที่ผมเคยแจ้งไป นะฮะหม้อแปลงไหม้กับ IC controller เสียนะฮะสองอย่างเนี้ยจะซ่อมไม่ได้นะฮะ ซ่อมไม่ได้นะครับ มันมีอีกวิธีหนึ่งที่ จะเอากลับไปใช้งานได้โดยที่ไม่ต้อง เปลี่ยนหม้อแปลงลูกนี้หรือว่าพันใหม่ นะครับ วิธีนี้ก็คือการถอด MOSFET ที่ MOSFET คู่ที่ขับหม้อแปลงลูกนี้ออก เพราะว่าไอ้วงจร converter เนี่ยหม้อแปลง ของ grid tie inverter มันอนุกรมกันอยู่ทั้งหมด5ลูกนะครับซึ่ง1ลูกเนี่ย ก็จะรองรับ กำลังวัตต์ กำลังขับหรือกำลังวัตต์อยู่ที่200วัตต์นะฮะทั้งหมด5ลูกก็เท่ากับ 1,000 วัตต์ทีนี้ เราเอาหม้อแปลงออกไป1ลูกนะฮะก็คือโดยการเอา MOSFET เนี่ยออก คู่นี้ออกเลยคู่ที่หม้อแปลงลูกที่หม้อแปลงมันไหม้เนี่ย หม้อแปลงลูกนี้มันจะไม่ทำงาน แต่ว่า grid tie มันจะยังทำงานได้เพราะว่าหม้อแปลงมันอนุกรมกันอยู่แรงดันมันก็จะวิ่งผ่านไปเฉยๆนะฮะแรงดัน อนุกรมมันอนุกรมกันอยู่5ลูกเนี่ย แรงดันมันก็จะวิ่งผ่านหม้อแปลงลูกนี้ไป ซึ่งสามารถใช้งานได้เช่นกันแต่ กำลังวัตต์ ที่ทำได้นะฮะ ก็ อาจจะลดไป200วัตต์นะครับ ก็คือจะเหลืออยู่ที่ประมาณ800วัตต์เพราะว่ามันไม่มีหม้อแปลง1ลูก เพราะว่าวิธีเนี้ย ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเอา grid tie กลับไปใช้งานได้นะเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับเพราะไม่อย่างนั้นต้องหาหม้อแปลงมาเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก นะฮะ หาหม้อแปลงมาเปลี่ยนมันเป็นเรื่องยากหม้อแปลงไม่มีขายจะต้องหาจากบอร์ดอะไหล่ซึ่ง grid tie พวกนี้มันไม่ค่อยเสีย ถึงแม้ว่ามันจะเสียหนักแค่ไหนก็สามารถซ่อมได้ นะครับก็สามารถซ่อมได้ยกเว้นว่าไมโครคอนโทรลเลอร์เสียถึงจะซ่อมไม่ได้แล้วทีเนี้ย กริดเงินกริดทองเนี่ยไมโครคอนโทรลเลอร์มันไม่เสียนะเท่าที่ซ่อมมายังไม่เคยเจอเสียเคยเจออยู่ตัวหนึ่งแต่ว่ามันเป็นคนละรุ่นกับตัวนี้นะ ก็เลยการที่เราจะหาบอร์ด อะไหล่มาเอาหม้อแปลงมันก็น่าจะยากนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจ่ายแรงดัน 42 โวลต์กระแสที่ 3 แอมป์ แรงดัน DC ที่ 42 โวลต์กระแส 3 แอมป์นะ ถ้า grid tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกตินะครับจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ100 วัตต์นะฮะ ลองดูเริ่ม run แล้วนะครับอันนี้ไม่หม้อแปลง ไม่มีหม้อแปลง1ลูกนะเพราะว่าถอด MOSFET ออกแล้วดูกำลังวัตต์ เห็นไหมครับ107 วัตต์เห็นไหมฮะ grid tie ยังสามารถทำงานได้ปกติยังสามารถผลิตกำลังวัตต์ออกมาได้ปกติถึงแม้ว่า จะไม่มีหม้อแปลง1ลูกนะครับที่ทำงาน ทำหน้าที่ในการ อัพแรงดัน DC ขึ้นมาเป็นแรงดัน DC High Volt นะฮะไม่มีหม้อแปลง1ลูกมันก็ยังทำงานได้ปกตินะครับ นี่นะฮะก็ยังได้กำลังวัตต์อยู่ที่100กว่าวัตต์นะฮะ107 106 107 วัตต์นะครับ ทำงานได้ปกติทุกอย่างนะ ก็คงจะต้องเอาแบบนี้นะฮะ เพราะไม่อย่างนั้นก็ ลูกค้า มันไม่มีหม้อแปลงลูกค้าก็ใช้งานไม่ได้คงต้องคืนเครื่อง ถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ผมลองประกอบดูแล้วกันนะฮะประกอบแบบนี้คือเอา MOSFET ออก2ตัว ประกอบกลับเข้าไป แล้ว เดี๋ยวลองรันกำลังวัตต์สูงๆดูว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่าสัก 500-600 วัตต์เนี่ยถ้ามันทำงานได้ก็โอเคนะครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับโดยที่ มีหม้อแปลงทำงานอยู่4ลูกนะฮะมี1ลูก ที่มันไหม้นะครับถอดมอสเฟตออก ไม่ทำงานนะฮะ ก็ เดี๋ยวลองรัน ที่กระแส 18 แอมป์ดูนะฮะ กระแส 18 แอมป์แรงดัน 42 โวลต์ ถ้า เป็น grid tie ที่มันปกติเนี่ยนะฮะมันจะรันได้อยู่ที่ราวๆ600 วัตต์นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่มีหม้อแปลง1ลูกเดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้600 วัตต์หรือเปล่า ถ้ามันได้600 วัตต์ก็คือ ปกตินะครับสามารถเอากลับไปใช้งานได้โดยที่ ไม่ต้องเปลี่ยนหม้อแปลงลูกที่ไหม้นี่นะฮะเดี๋ยวลองดูวัตต์ ดูกำลังวัตต์สูงสุดนะครับ ที่ผลิตได้500 600 วัตต์นะฮะ ก็ขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่600 วัตต์นะครับ ตอนนี้มันปรับความเสถียรของแรงดันแล้วนะอยู่ที่ราวๆ33 โวลต์เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง ปิดแล้วเปิดรันดูอีกทีนึง ดูที่กำลังวัตต์สูงสุด นะครับก็ ครั้งแรกที่ลองเนี่ยขึ้นไป600 วัตต์นะดูอีกครั้งหนึ่งจะถึง600 วัตต์หรือเปล่าก็อยู่ราวๆเนี่ยนะ600 วัตต์590 600 วัตต์เนี่ยถือว่าปกติ500 605 วัตต์นะครับสูงสุด โอเคก็ ใช้งานได้นะฮะใช้งานได้นะครับ ก็ น่าจะต้องส่งงานแบบนี้นะลูกค้าเอากลับไปใช้งานได้ ถ้าไม่ทำแบบนี้ลูกค้า ก็จะใช้งานไม่ได้ จะต้องหาหม้อแปลงไปเปลี่ยนก็เป็นเรื่องหาหม้อแปลงมาเปลี่ยนก็เป็นเรื่องยากนะครับเพราะฉะนั้น ก็ ท่านใดเจออาการลักษณะนี้ ถ้าหาหม้อแปลงมาเปลี่ยนไม่ได้พันหม้อแปลงไม่ได้ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับแต่ผมไม่แนะนำนะดูเพื่อเป็นแนวทาง ความจริงเนี่ยมันต้องเปลี่ยนหม้อแปลงนะฮะในการซ่อมเนี่ยนะครับ แต่ว่า ถ้ามันไม่มีตัวเลือกอย่างอื่นนะครับหม้อแปลงก็ไม่มี พันใหม่ก็ไม่ได้ก็ วิธีนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะซ่อมให้ grid tie อินเวอร์เตอร์กลับมา run ได้กลับมาใช้งานได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่วิธีที่ดี ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะฮะวิธีที่ถูกต้องก็คือต้องซ่อมเปลี่ยนหม้อแปลงให้ลูกที่ไหม้นะครับ โอเคก็ ปกติแล้วเดี๋ยวผมคุยกับลูกค้าอีกทีลูกค้า จะเอาแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่า ก็คงต้องเอาแบบนี้ถ้าไม่เอาแบบนี้มันไม่มีวิธีอื่นแล้ว นะ อย่างที่ผมบอกวิธีที่ถูกต้องก็คือเปลี่ยนหม้อแปลงแต่หม้อแปลงมันไม่มีขาย พันก็ยากนะพันถึงแม้ว่าพันใหม่ก็ไม่เหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นวิธีนี้ดีที่สุดกลับไปใช้งานได้แน่นอน นะครับถึงแม้ว่าจะเหลือหม้อแปลงทำงานแค่4ลูก เพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็ไม่ได้รันที่ 1,000 วัตต์ใช่ไหมฮะเต็มที่ก็ 500-600 วัตต์นะ700 วัตต์เต็มที่เพราะฉะนั้น700 วัตต์เนี่ยหม้อแปลงอีก4ลูก มันทำงานได้นะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ ก็ คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ